สถานีวิทยุศึกษา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาเวียดนาม วันนี้เสนอตอนที่ 38 ครับ ชื่อตอนของวันนี้ชื่อว่า Quốc ngữ và chữ Nôm và chữ Nôm ชื่อรายการวันนี้นะครับมีความหมายว่าตัวอักษรเวียดนามที่เป็นทางการนะครับอักษรแห่งชาติและอักษรโนมนะครับเราจะมาทำความรู้จัก เกี่ยวกับตัวอักษรเวียดนามที่เป็นทางการนะครับแล้วก็มันมีลักษณะอักษรนะครับแล้วก็มันมีลักษณะอักษรอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นอักษรแบบโบราณนะครับเพราะฉะนั้นอักษรเวียดนามในปัจจุบันเป็นอักษรแบบสมัยใหม่นะครับเขาจะใช้ชื่อ ว่าก๊วกหงือ ส่วน อักษรเวียดนามแบบโบราณนะครับเป็นอักษรรุ่นเก่านะครับเป็นอักษรรุ่นเก่านะครับเขาใช้ชื่อว่า จือโนมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อักษรแห่งชาติก็คือก๊วกหงือ และ อักษรโนมก็คือ จือโนมนะครับเรามาเรียนรู้จักอักษรสองประเภทนี้ภาษาเวียดนามกัน นะครับ คำว่า ก๊วก หงือ นะครับ ก๊วกหงือคำนี้จะหมายถึง อักษรแห่งชาติ อักษรแห่งชาติซึ่งก็แปลตรงตัวเลยนะครับแน่นอนที่ คำแปลที่ตรงตัวนี้ที่แปลว่าอักษรแห่งชาติเนี่ยก็จะหมายถึงอักษรแห่งชาติเวียดนามนั่นเองนะครับคำนี้มาจาก คำสองคำ ที่ประกอบกันเข้ามานะครับคือคำว่า ก๊วก ก๊วกนะครับกอไก่ คำนี้แปลว่าประเทศหรือประเทศชาติครับท่านผู้ฟังคงจำกันได้ครับว่า ก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงคำว่า ก๊วกแข็ง จำได้ไหมครับที่แปลว่าวันชาตินะครับคำว่าก๊วกอันนี้ก็เป็นคำเดียวกันนะครับซึ่งเราพูดถึงในวันนี้ก็จะหมายก๊วกหมายความว่าชาติอีกคำหนึ่งครับเป็นคำใหม่นะครับคำว่าหงือ ฟังเสียงดีๆนะครับ หงือ หงือ นะครับ สะกดนะครับหอหีบงองู สระอือครับ เป็นเสียงควบนะครับอแล้วก็ออกเสียงสระอือแต่ว่าในเสียงเวียดนามครับเนื่องจากว่าเขากำกับด้วยวรรณยุกต์ ที่เขาเรียกตัววรรณยุกต์นี้ว่าตัวหงานะครับคำว่าหงานี่เป็นชื่อวรรณยุกต์นะครับตัวหงาเป็นวรรณยุกต์ที่มีเสียงควบครับ คือมันจะควบระหว่างเสียงควบครับ คือมันจะควบระหว่างเสียง เอก และเสียง ตรีนะครับ จะออกเสียง ตามลำดับคู่กันอย่างนี้ครับ หงือ นะครับ หงือ นะครับ หงือ ก็คือออกเสียงเอกก่อนแล้วก็ ลาก ขึ้นสูงเป็นเสียงตรีนะครับ หงือ หงือนะครับถ้าพูดช้าๆจะออกเสียงเป็นหงือ และลากไป เป็นเสียงสูงเสียงสูงขึ้นนะครับเป็น หงือ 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 แล้วเมื่อออกเสียงวรรณยุกต์ควบกันก็จะเป็น หงือ หงือ นะครับท่านผู้ฟังลองหัดออกเสียงวรรณยุกต์ซึ่งจริงๆเสียงวรรณยุกต์แบบนี้ในภาษาไทยจะไม่มีนะครับนี่เป็นลักษณะเฉพาะ ของเสียงในภาษาเวียดนามนะครับทีนี้ ในคำนี้ที่เรามาทำความรู้จักเนี่ยนะครับคำว่ากวก หงือนะครับกวก หงือคำนี้นะครับตัวหงือนี่แหละครับ นะครับ หงือแปลว่าภาษา มาจากคำเต็มๆครับเขามีคำเต็มของเขานะครับว่าโงนหงือ โงนหงือ โงนก็สะกดสระโององูแล้วก็นอหนูนะครับ โงนหงือ โงนหงือ เป็นคำเต็มนะครับมีความหมายว่าภาษา ถ้า พูดเต็มๆนะครับพูดด้วยคำว่าโงนหงืออันนี้ก็จะเป็นคำที่เป็นทางการมากๆเลยนะครับแล้วก็มีความหมายเป็นภาษาแบบลึกซึ้งนะครับเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าลึก แต่คำว่าหงือคำเดียวนะครับที่จริงเราใช้ได้ทั้งสองแบบคือจะใช้ คู่กันแบบโงนหงือ หรือจะใช้เฉพาะตัวหงือตัวเดียวก็ยังคงให้ความหมายแบบเดียวกันอยู่นะครับ ท่านผู้ฟังคงพอจะ จำได้นะครับว่า จริงๆชื่อรายการเรา มีชื่อภาษาเวียดนามว่าเบียดเตียงเวียดนะครับมีชื่อว่าเบียดเตียงเวียดแปลว่ารู้ภาษาเวียดนามเพราะฉะนั้นเราเคยใช้คำว่าเตียงนะครับเตียง ต่อเต่าสระเอียนะครับ แล้วก็ไม้ จัตวาก็ไม้ จัตวางองูนะครับต่อเอียเตีย เตียงงอเตียงเตียงจัตวาเตียงนะครับ เราใช้คำว่าเตียงเนี่ยในความหมายที่แปลว่าภาษานะครับเบียดเตียงเวียดก็แปลว่ารู้ภาษาเวียดนามนะครับ เพราะฉะนั้นเตียงเวียดก็แปลว่าภาษาเวียดนาม เตียงถ่าย คำว่าถ่ายนี่แปลว่าไทยนะครับก็จะแปลว่าภาษาไทยนะครับดังนั้นจริงๆคำว่าภาษา นะครับคำว่าภาษาเนี่ย ในภาษาเวียดนามเนี่ยเขามีอยู่2คำก็คือจะใช้คำว่าเตียงก็ได้นะครับคำว่าเตียงก็จะหมายความว่าภาษาได้เช่นเดียวกันอีกคำหนึ่งเป็นคำที่ฟังดูหรูหราหน่อยนะครับก็คือคำที่เราแนะนำเมื่อกี้คำว่าหงือ หรือโงนหงือนะครับคำนี้มีฐานะ ที่เป็นทางการขึ้นนะครับคือหมายถึงภาษาแต่ว่าเป็นภาษาที่ให้ความหมายในระดับลึกจะหมายถึงระบบภาษาเลยทีเดียวก็ได้ซึ่งจะหมายถึงระบบภาษาเลยทีเดียวก็ได้ซึ่งบางทีก็มัก ใช้ควบคู่กับ ความหมายทางภาษาในแบบที่มันเป็นภาษาศาสตร์เลยทีเดียวนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดว่าหงือเวียดนะครับหงือเวียดอันนี้ก็จะแปลว่าภาษาเวียดนามนะครับ แต่ว่าจะให้ความหมายที่ค่อนข้างลึกซึ้งขึ้น
สถานีวิทยุศึกษา
ในแง่ที่ว่ามองภาษาอย่างเป็นระบบเลยนะครับหรือ ถ้าไม่ใช้หงือคำเดียวจะใช้งนหงือเวียดก็ได้นะครับก็จะหมายถึงภาษาเวียดนามในระดับที่เป็นระบบภาษานะครับ ทีนี้หรืองนหงือเวียดนามตอนนี้ท่านผู้ฟังทราบแล้วนะครับว่าทั้ง3คำเนี่ยต่างก็มีความหมายเดียวกันคือว่าให้ความหมายว่าเป็นภาษาเวียดนามนะครับต่างกันที่ไหนครับต่างกันที่ใช้งานแล้วก็ความหมายระดับลึกนะครับก็คือการใช้งานนะครับก็คือการใช้งานนะครับเพื่อให้ได้ความหมายที่เป็นทางการจะต่างกันครับคือคำว่าเตียงเวียด จะใช้ในความหมายว่าภาษาเวียดนามในลักษณะทั่วๆไปส่วนคำว่างือเวียดหรือ คำว่าโงนงือเวียดมักจะใช้ในความหมายแล้วก็เป็นความหมายระดับลึกนะครับในระดับที่เรียกว่าพูดถึงภาษาแบบระบบภาษาดังนั้นจึงมักจะอิงกับ ความหมายของคำนี้ว่าเป็นภาษาในแบบระบบภาษาศาสตร์นะครับ ทีนี้เมื่อเรานำคำว่ากวก นะครับกวก ทีนี้เมื่อเรานำคำว่า กวก นะครับกวก ที่หมายถึงชาติ แล้วก็มารวมกับคำว่าหงือ ที่หมายถึง ภาษานะครับ สองคำรวมกันออกเสียงว่า กวกหงือ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเวียดนามนะครับเพื่อใช้ ให้หมายถึง ตัวอักษรแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นกวกหงือคำนี้พอเอามารวมกันแล้วจะหมายถึงตัวอักษรแห่งชาตินะครับคือที่จริงก็คือภาษาเวียดนามหรือภาษาแห่งชาติ หรือภาษาแห่งชาติที่เป็นระบบนะครับหมายถึงว่าเป็นระบบในแบบตัวอักษรที่เป็นระบบอักษรเวียดนามที่เป็นภาษาแห่งชาตินะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจในรายละเอียดเรื่องตัวอักษรแห่งชาติของเวียดนามหรือที่กวก หงือนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเวียดนามเขาจะใช้ตัวอักษรในระบบ นะครับที่อยู่ในชุดที่เรียกว่ากวกหงือนะครับทีนี้ผมจะกล่าวถึงคำอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า จือ โนมจือ โนม จือ โนมนะครับ คำว่าจือคำนี้นะครับ ออกเสียง โดยใช้วรรณยุกต์ ที่เขาเรียกว่าตัวหงาเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นจือคำนี้จะออกเสียงเขาเรียก วรรณกับคำว่าหงือ ที่แปลว่าภาษานะครับแต่ว่าจือเนี่ยมีความหมายตรงตัวเลยครับว่าหมายถึงตัวอักษรนะครับ จือโนม จือ โนมนะครับ จือคำนี้มีความหมายว่าอักษร โนม สระโอนอหนูมอม้า โนมคำนี้เป็นคำที่ เพี้ยนเสียงนะครับมาจากคำว่า นาม นอหนูสระอามอม้า ซึ่งคำว่านามนี่แปลว่าทิศใต้นะครับจึงเมื่อเพี้ยนเสียงมาเป็นโนมก็หมายเป็นโนมก็หมายถึง อักษรทางใต้นะครับ จือ โนมจึงหมายถึงอักษรทางใต้ อักษรทางใต้ที่ว่านี้ก็คืออักษรจีนที่ใช้กันในทางใต้ของจีนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าจือโนจีนที่ใช้กันทางตอนใต้นะครับ ทีนี้ คำว่า กวก หงือ ที่แปลว่าอักษรแห่งชาตินะครับมีความต่างจากคำว่า จือ โนม อย่างไรนะครับ กวกหงือไรนะครับ กวกหงือที่แปลว่าอักษรแห่งชาตินะครับ จะต่างจาก จือ โนม ที่แปลว่าอักษรจีนทางใต้ยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับก็คือ กล่าวอย่างง่ายที่สุดอักษรสองแบบนี้ จะเป็นแบบโบราณกับแบบที่ใช้กันในปัจจุบันนะครับ กวกหงือเนี่ยเป็นแบบที่ใช้กันในปัจจุบันส่วนจือโนมเป็นแบบ โบราณนะครับ คำว่าจือโนมนะครับตัวคำศัพท์นี้ก็บอกเราอยู่แล้วว่าเป็นอักษรที่ใช้กันทางใต้ซึ่งก็หมายถึงอักษรจีนที่ใช้กันทางใต้ที่ถูกนำมาใช้ในดินแดนเวียดนาม ในอดีตนะครับในอดีตยาวย้อนกลับไปไกลแค่ไหนก็คือย้อนกลับเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในยุคของราชวงศ์ฮั่นของจีนนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีคำอีกคำหนึ่งที่เรียกจือโนมนะครับเขาจะเรียกจือโนมเต็มตัวว่า จือ หานโนม จือโนม จือ หานโนม ก็คือเอาคำว่าหานนะครับ เติมต่อเข้าไปตรงหน้าคำว่าโนมนะครับ หาน โนมนะครับบางทีเขาก็พูดสั้นๆอย่างนี้ครับว่าหาน โนม ซึ่งก็หมายถึงอักษรฮั่นทางใต้นั่นเองครับท่านผู้ฟังสังเกตนะครับคำว่าหานคำนี้นะครับ ถ้าออกเสียงแล้วก็สะกดเป็นเสียงไทยนี่ก็คือหอหีบสระอานอหนูนะครับหานนะครับ คำว่าหานที่จริงแล้วก็คือมีความหมายถึงคำว่าฮั่นนั่นฮั่นนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าคำว่าหานเป็นคำที่ชาวเวียดนามออกเสียงนะครับเพื่อใช้เรียกชาวฮั่นนะครับ ส่วนคนไทยนี่เราจะออกเสียงเรียก ชาวฮั่นโดยออกเสียงแบบไทยๆว่าฮั่นนะครับที่จริงหานที่ออกเสียงแบบเวียดนามก็คือฮั่นชาวฮั่นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหานโนมก็หมายถึงฮั่นทางใต้นะครับอันที่จริงฮั่นทางใต้ก็คือ
สถานีวิทยุศึกษา
ตัวระบบอักษรจีนทางใต้นั่นเองครับเพราะว่าชาวเวียดนามเวลาเขาเรียกชาวจีนโบราณเนี่ยเขาจะเวลาเขาเรียกชาวจีนโบราณเนี่ยเขาจะเรียกชาวจีนโบราณด้วยคำว่า
สถานีวิทยุศึกษา
ฮั่นนะครับแบบที่คนไทยเรียกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดคำว่าชาวฮั่นตามเสียงเวียดนามครับก็จะออกเสียงนะครับ ว่าอัน เหงื่อย หาน แปลว่า ชาวฮั่นนะครับจำได้นะครับคำว่าเหงื่อยอันนี้แปลว่าคน นะครับเมื่อเอามาใช้กับคำว่าหาน โดยออกเสียงเป็นเหงื่อยหานก็จะแปลว่าคนฮั่นหรือชาวฮั่นนั่นเองนะครับ เอาครับที่มาของอักษรสองระบบนี่ก็มีประวัติอันยืดยาวนะครับแต่ว่าเราจะได้เข้าใจว่าโดยระบบอักษรของเวียดนามเนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็มีการใช้งานมาจนถึงปัจจุบันอย่างไรนะครับทีนี้พูดถึง คำว่า จือ คำว่า จือ โนมนะครับ จือ โนมนะครับคำว่าจือโนมเนี่ยพูดง่ายๆนะครับก็คืออักษรจีนที่ใช้กันแถบตอนใต้นะครับแล้วก็ถูกนำมาเผยแพร่ในเวียดนามครับดังนั้นชาวเวียดนามก็จะรู้จัก การใช้อักษรนะครับรู้จักระบบอักษรเนี่ยมานานกว่า 2,000 ปีแล้วโดยได้รับอิทธิพลจาก ตัวอักษรจีนนะครับซึ่งจะต่างจากอักษรไทยของเรานะครับอักษรไทยของเรานี่พัฒนาขึ้นมาจากอักษรไทยของเรานี่พัฒนาขึ้นมาจากระบบอักษรต้นกำเนิดที่มาจากอินเดียทางใต้นะครับแต่ว่าอักษรเวียดนามเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นมาจากระบบอักษรต้นกำเนิดนะครับที่มาจากอักษรจีนแต่นี่เราพูดถึงอักษรแบบโบราณนะครับของเวียดนามซึ่งชาวเวียดนามเรียกระบบอักษรชุดนะครับเรียกว่า จือ หานโนมนะครับแล้วก็พัฒนาปรับปรุงมาอย่าง ต่อเนื่องเรื่อยๆมาโหยาวนานมากเลยนะครับที่จริงแล้วที่เราพูดว่าเกือบ 2,000 ปีเนี่ยนะครับก็กว่าจะเลิกอักษรแบบโบราณเนี่ยก็คือมาเลิกใช้เอาสมัยที่ฝรั่งเศสนะครับเข้ามาปกครองเวียดนามนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองเวียดนามนี่ทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงระบบการใช้อักษรของเวียดนามเลยทีเดียวนะครับเมื่อถึงสมัยที่ฝรั่งเศสเขามาปกครองเวียดนามอยู่นั้นนะครับฝรั่งเขาจะปกครองเวียดนามอยู่นั้นนะครับฝรั่งเขาจะอ่านอักษรแบบโบราณไม่ได้ใช่ไหมครับก็เลยคิดเอาตัวอักษรของฝรั่งนะครับที่เขาเรียกว่าพวกอักษรโรมันนะครับพวกเราจะรู้จักกันดีก็คือตัว A B C D E F G ไป B C D E F G ไปจนถึง X Y Z นั่นนะครับอันนี้เป็นอักษรฝรั่งที่เป็นตัวอักษรโรมันนะครับ ฝรั่งเศสก็เอาอักษรชุดนี้ครับมาประดิษฐ์แล้วก็เลียนเสียงนะครับมาประดิษฐ์แล้วก็มาเลียนเสียงในแบบเสียงที่ออกเสียงในภาษาเวียดนามขึ้นมาใช้นะครับซึ่งอักษรชุดใหม่เนี้ยนำเอา ตัวอักษรฝรั่งมาใช้กำกับเสียงในภาษาเวียดนามนะครับ เพราะฉะนั้นต่อมาระบบอักษรชุดนี้ ก็เป็นที่นิยมนะครับอย่างแพร่หลายทั่วไปในหมู่ชาวเวียดนามเมื่อเอามาเทียบเสียงเวียดนามก็ทำให้สื่อสารได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอักษรแบบโบราณนั้นจำเป็นต้องรู้จักพื้นฐานอักษรจีนซึ่งจะต้องจำตัวอักษรจำนวนมากมายมหาศาลมาก ดังนั้น อักษรชุดใหม่ที่ฝรั่งพยายามสร้างขึ้นมาแล้วก็มาใช้กำกับแทนเสียงเวียดนามใช้กำกับแทนเสียงเวียดนามก็เลยแพร่หลายออกไปอย่างรวดเร็วนะครับจนในที่สุดครับกลายมาเป็นอักษรที่เรียกว่าอักษรแห่งชาตินะครับ หรือ ที่ชาวเวียดนามออกเสียงว่าอักษร กัวก หงือนั่นเองกัวกหงือก็จะเป็นระบบอักษรที่ใช้กันในเวียดนามในปัจจุบันครับเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านผู้ฟังได้มีโอกาส เรียนนะครับเกี่ยวกับการเขียนภาษาเวียดนามนะครับเรียน writing ของภาษาเวียดนามเนี่ยนะครับก็จะได้เขียนภาษาเวียดนามด้วยตัวอักษรนะครับก็จะได้เขียนภาษาเวียดนามด้วยตัวอักษรฝรั่งแล้วนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับตัวอักษรฝรั่งโดยพื้นฐานก็คือถ้าเรารู้จักพวก A B C D ไปจนถึง X Y Z เนี่ยก็จะเรียนการเขียนภาษาเวียดนามได้อย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับส่วนที่จะต้องจำ การออกเสียงเป็นระดับเสียงต่างๆหรือกำกับเป็นสัญลักษณ์แทนวรรณยุกต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวขีดที่เป็นเฉียงขึ้นตัวขีดที่เป็นเฉียงลงตัวที่คล้ายๆลูกน้ำหรือว่าตัวที่เป็นจุดที่อยู่ล่างของตัวอักษรนะครับหรือว่าตัวที่เป็นจุดที่อยู่ล่างของตัวอักษรนะครับบางทีพวก วรรณยุกต์หรือว่าสัญลักษณ์กำกับแบบนี้ก็จะมาวางไว้อยู่ข้างบนข้างล่างอักษรเต็มไปหมดเลยที่จริงอันนี้ก็เป็นวิธีคิดที่ฝรั่งพยายามสร้างนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อแทนระดับเสียงและการออกเสียงของภาษาเวียดนามให้ครบถ้วนนะครับฟังดูเหมือนจะยุ่งยากนะครับเพราะว่าจะต้องมาจำสัญลักษณ์เหล่านี้เยอะแยะแต่ว่าสำหรับคนไทยนะครับซึ่งรู้ตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับผมรับประกันได้เลยว่าเมื่อเรียนการเขียนภาษาเวียดนามนะครับคนไทยจะคุ้นเคยแล้วก็เรียนการเขียนภาษาเวียดนามในระบบอักษรเลยแล้วก็เรียนการเขียนภาษาเวียดนามในระบบอักษรแบบ กวกหงือนะครับกวกหงือหรืออักษรแห่งชาติซึ่งเป็นอักษรที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยคนไทยจะเรียนได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวครับดังนั้นนะครับเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าอักษรที่เราเรียก โนมนะครับ จือโนม ก็จะเป็น อักษรจีนที่นำมาใช้ ในภาษาของเวียดนามนะครับเฉพาะตัวอักษรนะครับบางทีอาจจะมีคำยืมเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ใช้อักษรนั้นกำกับคำแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเอามากำกับเสียงนะครับนี้ก็เลยกลายเป็นอักษรเวียดนามในแบบโบราณนะครับที่ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งหากเราไปตามวัดนะครับวัดของเวียดนามเนี่ยมักจะเห็นอักษรเหล่านี้
สถานีวิทยุศึกษา
ปรากฏอยู่ตามประตูวัดนะครับหรือตามเสา หรือตามปัดนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็หาผู้อ่านอักษรเหล่านี้ได้น้อยเต็มที
สถานีวิทยุศึกษา
ส่วนอักษรที่เรียกว่ากวกหงือ หรืออักษรแห่งชาติที่เป็นอักษรสมัยใหม่ที่ใช้ในปัจจุบันนะครับเป็นอักษรที่พัฒนามาจากตัวอักษรของฝรั่งนะครับใช้เสียงในภาษาเวียดนามก็ อันนี้เริ่มใช้เมื่อสมัยฝรั่งเศสเข้ามาปกครองเวียดนามนะครับแล้วก็กลายเป็นที่นิยมจนกลายเป็นอักษรปัจจุบันที่เวียดนามใช้ไปนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้เราก็มีประโยคให้ท่านผู้ฟังนะครับลองได้พูดนะครับโดยใช้ศัพท์เกี่ยวกับท่านผู้ฟังนะครับลองได้พูดนะครับโดยใช้ศัพท์เกี่ยวกับ Quốc ngữ แล้วก็ chữ Nôm นะครับเพียงแต่ว่าเราจะมาผสมประโยคนะครับเปรียบเทียบให้เห็นอดีตกับปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นคำที่จะแสดงให้เห็นอดีตคำศัพท์ว่า ไงเสื้อ ไงเสื้อนะครับ สระไอนะครับหอหีบงองูไม้เอก ไงนะครับเลขคำหนึ่งคือเสื้อนะครับ ซอโซ่สระเอือนะครับ ไงเสื้อนะครับ ไงเสื้อที่จริงแปลตามตัวนี้ก็จะแปลว่าวันก่อนๆนะครับคือคำว่าไงเนี่ยแปลว่าวันนะครับส่วนคำว่าเสื้อแปลว่าก่อนๆหรือว่าที่แล้วมานะครับเพราะฉะนั้นวันก่อนๆหรือวันที่แล้วมาเนี่ย ก็หมายถึงเมื่อก่อนหรือในอดีตนั่นเองนะครับส่วนอีกคำหนึ่งนะครับคำที่จะหมายถึงปัจจุบันนะครับออกเสียงว่า เหียนใน เหียน ใน นะครับฟังเสียงดีๆนะครับคำว่าคำแรกนะครับออกเสียงว่าเหียน นะครับจริงๆเวลาเราสะกดเนี่ยจะสะกดด้วยก็นอหนู กำกับด้วยไม้เอกนะครับในภาษาไทยเนี่ยกำกับด้วยไม้เอกทำให้เป็นเสียงสั้นนะครับแต่ว่าในภาษาเวียดนามเขาจะมี สัญลักษณ์กำกับเสียงแบบหนึ่งเป็นตัวจุดที่อยู่ตอนใต้นะครับเขา เรียกสัญลักษณ์นี้ ว่า ตัวภาษาเวียดนามนะครับตัวหนัก นะครับหนักนี่เป็นภาษาเวียดนาม ใช้เรียกชื่อสัญลักษณ์กำกับเสียงสั้นนะครับเสียงสั้นอันนี้เป็นเสียงแบบ กักเสียงกึ่งหนึ่งลำคอด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะออกเสียงเหียนแบบครึ่งเสียงนะครับเหียนในแปลว่าเหียนในแปลว่าปัจจุบันถ้าแปลตามตัวนะครับเหียนตัวนี้แปลว่าณปัจจุบันอยู่แล้วส่วนคำว่าในเนี่ยมักจะประกอบกับ คำบอกวันนะครับ ซึ่งหมายถึงวันนี้เช่น hôm nay ก็แปลว่าวันนี้ ส่วนเหียนในก็จะหมายถึงปัจจุบันนี้ซึ่งก็คือปัจจุบันนั่นเองนะครับ ประโยคที่เราจะฝึกพูดเป็นประโยคง่ายๆครับ นะครับมีอยู่2ประโยคนะครับประโยคที่1จะพูดว่าในอดีต เวียดนามมีอักษรโนม เป็นประโยคง่ายๆอดีตเวียดนามมีอักษรโนมพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Ngày xưa Việt Nam có chữ Nôm. Ngày xưa Việt Nam có chữ Nôm.
อันนี้แปลว่า ในอดีตเวียดนามมีอักษรโนมนะครับอีกประโยคนึงครับประโยค นี้จะพูดว่าปัจจุบันเวียดนามมีอักษรแห่งชาติ นะครับ ปัจจุบันเวียดนามมีอักษรแห่งชาติก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Hiện nay เป็นภาษาเวียดนามว่า Hiện nay Việt Nam có chữ quốc ngữ. Hiện nay Việt Nam có chữ quốc ngữ ครับ เราใช้คำว่าจือที่แปลว่าอักษรเข้าไปด้วยเพื่อกำกับความหมายให้เน้นถึงการใช้ชัดเจนขึ้นนะครับ Hiện nay Việt Nam có chữ quốc ngữ ก็จะแปลว่าปัจจุบันเวียดนามมีอักษรแห่งชาติครับ เอาประโยคอีกสักคู่หนึ่งนะครับจะได้ลองใช้สลับกันไปกันมา อีกคู่หนึ่งพูดง่ายๆว่า ฉันไม่รู้อักษรโนมนะครับ อันนี้เพราะว่าอักษรโนมเป็นอักษรโบราณนะครับส่วนใหญ่ปัจจุบันคนก็ไม่ค่อยรู้อักษรโนมนะครับ ก็จะออกเสียงเป็นภาษาเวียดนามว่า Tôi không biết chữ Nôm. Tôi không biết chữ Nôm ประโยคนี้แปลว่าฉันไม่รู้อักษรโนมนะครับคงอันนี้แสดงคำปฏิเสธนะครับ อีกประโยคนึง ฉันรู้อักษรแห่งชาตินี่ทีนี้เพราะว่าอักษรแห่งชาตินี่เป็นอักษรรุ่นปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้น คนเวียดนามส่วนใหญ่ก็จะรู้อักษรเวียดนามว่า Tôi biết chữ quốc ngữ. Tôi biết chữ quốc ngữ ก็แปลว่าฉันรู้ อักษรแห่งชาติก็คืออักษรชุดปัจจุบันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังวันนี้ก็ได้ทราบที่มาของระบบอักษรในเวียดนามของระบบอักษรในเวียดนามว่าอดีตเวียดนามใช้อักษรที่พัฒนามาจากจีนนะครับซึ่งเขาเรียกตัวอักษรในระบบนั้นว่าอักษรโนมหรือออกเสียงว่าจือโนมแต่ว่าอักษรเวียดนามที่ใช้ในปัจจุบันเป็นอักษรที่พัฒนามาจากอักษรฝรั่งในสมัยที่ฝรั่งเศสมาเป็นเจ้าอาณานิคมเขาเรียกอักษรชุดนี้ว่า จือ กัวหงือซึ่งแปลว่าตรงตัวนะครับว่าอักษรแห่งชาติหรือจะพูดสั้นๆว่ากัวหงือก็เป็นที่เข้าใจกันว่าคืออักษรแห่งชาติเวียดนามที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้เองนะครับ สำหรับรายการวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ Chương trình hôm nay đặc biệt và hẹn gặp lại.
สถานีวิทยุศึกษา